สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเดรนน้ำนะครับ มอเตอร์เดรนน้ำสำหรับเครื่องซักผ้า LG นะครับ ก่อนอื่นถอดฝาก่อนข้างหลังนะครับ ถอดพลาสติกใต้ล่างครับ อาการเสียของมอเตอร์เดรนน้ำก็คือกดปล่อยน้ำทิ้งแล้วมันไม่ดึงลูกชักเพื่อปล่อยน้ำนะครับ แต่บางทีก็อาจจะเป็นที่สายไฟนะครับ สายไฟขาดหรือไม่ก็บอร์ดในการสั่งงานให้มอเตอร์เดรนน้ำดึงน้ำนะครับ แต่วิธีง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนไม่ต้องเสียเวลาวัดไฟหรือว่าไปเช็คอย่างอื่นนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย ถ้าไม่เสีย สมมุติเราเปลี่ยนแล้วแล้วมันยังไม่ทำงานอยู่ก็อาจจะเป็นที่สายไฟหรือบอร์ดนะครับ แต่มันไม่เสียอะไรเราซื้อแล้วแล้วก็เราเก็บไว้สำรองได้นะครับ เผื่อมันอาจจะเสียจริงๆนะครับ โอเคดึงแผ่นรองเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัว T นะครับ อาจจะยาวหน่อยง่ายดีนะครับ ถ้าเป็นตัวยาวมันจะมีแรงหมุนในการหมุนนะครับ เบอร์ 8 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ 8 นะครับ ไม่ 8 ก็ 10 แต่ LG รุ่นนี้เบอร์ 8 นะครับ หมุนเลยมันจะมีอยู่ 3 ตัวครับน็อตเดรนน้ำตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวเก่ามันเสียมันไม่ดึง ผมก็เลยทำคลิปสอนครับ คลิปสอนถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็ประกอบใส่เข้าไปใหม่ ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย คือผมไม่มีตัวที่วัดเซ็นเซอร์นะ ว่าอะไรเดรนน้ำมาเสียหรือเปล่า แต่เวลากดปล่อยน้ำทิ้ง ตัวแกนซักไม่ทำงานครับ ไม่ดึงปล่อยน้ำทิ้ง เราก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเสียนะครับ แล้วก็เลยซื้อมาเปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ทำงานก็อาจจะเป็นที่สายไฟหรือไม่ก็บอร์ดในการสั่งงานนะครับ อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนมันง่ายดีนะครับ แค่ถอดแล้วก็ใส่ประกบเกี่ยวเข้าไปกับตัวดึงท่อน้ำทิ้งแค่นั้นเองครับ ถือว่าทำความสะอาดในรูท่อไปด้วยผมหงายเครื่องซักผ้าแล้วบางทีการจับอะไรอาจจะไม่ถนัดนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่แบบช่างซ่อมแบบมืออาชีพนะครับ คือซ่อมเองนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้ดูนะ ก็คือลักจำเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาให้เห็นชัดๆวิธีการใส่กับถอดนะครับ อันนี้ภาพอาจจะดูไกลไปหน่อยนะครับ ดันนะครับ ดันแล้วก็ดึงมาครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีปลั๊กไฟ เดี๋ยวผมจะดึงให้เข้ากล้องนิดนึงเมื่อกี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ครับปลั๊กไฟนะครับ โอเคเห็นแล้วนะฮะ ดึงครับ ถ้าสมมติ ถ้าเป็นตัวที่เสียอาจจะมีพวกคราบ ต่างๆนะครับ ที่มันเกาะแน่นบางทีอาจจะต้องใช้ไขควงแบน งัดตรงที่มันล็อกเกลียวของปลั๊กนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะใส่ง่ายดึงง่ายครับ เสียบเข้าไป กด โอเค อันนี้ผมจะดึงครับดึงออก ปุ๊บ ใช้แรงนิดนึง ต่อมาผมจะถอดเกลียวของท่อน้ำครับที่จะมีลูกยางในการชักดึง ให้น้ำออกนะครับ หมุนจะยากหน่อยครับ มุมจับอาจจะไม่ถนัดครับ ต้องใช้มือที่ถนัดแล้วก็หมุนซ้าย หมุนดันขึ้นไปข้างบนครับหมุนซ้ายนะครับ ค่อยๆหมุนครับ ไอ้ ตอนถอดหมุนเนี่ยมันยังง่ายครับแต่ตอนใส่เพื่อให้มันล็อกเกลียว แล้วหมุนกลับเนี่ยมันจะยากเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ตรงล็อกเกลียวที่จะหมุนเข้านะครับ มันไม่ถนัด คือปัญหามันไม่ถนัดในการจับ เนี่ยมันจะมีตัวที่เห็นไหม ตัวในการดันครับ มันจะมีตัวที่เป็นเหมือนพลาสติกยื่นออกมาครับเพื่อในช่วยในการดัน พอหลุดเกลียวเรียบร้อยนะครับก็ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงเพราะว่ามันจะติด โชค เดี๋ยวผมถอดท่อก่อน จะเห็นไหม ท่อไม่ตันเพราะว่าผมล้างเรียบร้อยแล้ว ดึงแกนโชคนะครับแกนโชคแล้วก็ดึงลูกยางครับ ออกมา ผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ท่อไม่ตัน วิธีการใส่กลับเข้าไปครับ ดึงโชค ครับแล้วก็ดัน ลูกยางเข้าไปก่อนดึงโชคปุ๊บดันลูกยาง ใช้แรงหน่อยนะครับ ดันเข้าไปครับเป็นลูกยางดันเข้าไปเลยงอได้ แล้วก็ โอเคแป๊บหนึ่งผมลืมก่อนลืมสอนวิธีการ เกี่ยว การเกี่ยวใส่กับมอเตอร์เดรนน้ำครับ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะ ยังไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมถอดก่อน ดึงโชคมา แล้วก็ดึงออก ดันลูกยางในท่อนะครับที่ผมถอด นะดันลูกยางออกมา เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเกี่ยวนะครับ แป๊บหนึ่งตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ เห็นใกล้ๆไหม นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดัน นี่ เกี่ยวอย่างนี้มันจะเป็นเกี่ยวให้เป็นล็อกนี้ครับ นี่ก็ดันออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูหลายๆรอบนะครับ ดันมอเตอร์เดนน้ำ ไปข้างหน้าครับหรือจะหักงออย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงเข้ากลับที่เดิม ดึงให้สุดนะครับให้มันจะเป็นล็อกอย่างนี้นะฮะ โอเค การทำงานของมอเตอร์เดินน้ำนะครับก็จะดึงแบบนี้ครับ ดึงเพื่อ ดึงน้ำออกนะครับ ลูกยางที่เป็นลูกยางสปริงก็จะ ดึงย่นลงมาครับเพื่อให้น้ำออกครับต่อมาดูวิธีการใส่กลับเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมใส่ตาม ล็อกเข้าไปดึงโช้คก่อน ดึงโช้คครับ ดึงโช้คปุ๊บแล้วก็ งอลูกยางเข้าไป เดี๋ยว โอเค งอลูกยางเข้าไปครับ ค่อยๆดันนะครับ เสร็จแล้วก็ จะฝาเกลียวให้ตรงกับเกลียวนะครับมันจะยากตรงนี้แหละ เพราะมันจะไม่ค่อย ตรงกับล็อกเกลียวเท่าไหร่เวลาหมุนจะแบบ เหมือนปิดไม่ใช่ปิดเกลียวเหมือนเกลียวหวานอะ แต่ที่จริงมันไม่ตรงล็อก แป๊บหนึ่งไม่ถนัด หันก่อน เอาประมาณนี้ก่อน เมื่อกี้หันทางไหนวะทางนี้แหละ ลืมละ โอเค พอเข้าแล้วนะครับ ให้หันประมาณนี้แหละหันเดี๋ยวค่อยเกี่ยว โอเคหมุนเข้าไปก่อน หมุนขวานะครับขวาก็คือ หมุนไปด้านขวาลงล่างเงี้ย ปุ๊บ ไม่ตรงล็อกหรือเปล่าไม่รู้ อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับเดี๋ยวมันจะน้ำจะหยด ต้องให้เข้าล็อกของมันเลยแล้วก็หมุนเข้าไป ถ้าหมุนแล้วมันสุดแปลว่าเข้าล็อกแต่ถ้าหมุนแล้ว มันไม่สุดเหมือนเห็นเกลียวหรือว่าหมุน ไม่เข้าล็อกมันก็จะลื่น มันก็จะหมุนไปเรื่อยเหมือนเกลียวหวานนะครับ ตอนแรกนึกว่าเกลียวหวานแต่ไม่หวานนะ มันไม่เข้าล็อกของมัน แล้วก็ใส่ท่อเข้าไป ตัวที่มันเสียครับ แกนดึงมันจะไม่ดึงนะครับไม่ทำงาน ปล่อยน้ำทิ้งแล้วมันไม่ทำงานไม่ดึง เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ดึงเข้าครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้ครับ ถ้ามัน จะดึงก็จะดึงเข้าเพื่อดึงลูกชัก ให้น้ำไหลออกแบบนี้ครับ โอเค หมุน เกลียวเข้าเรียบร้อยแล้วครับก็ใส่ล็อกแกนกับ ใส่ล็อกแกนดึงท่อครับ โอเคประมาณนี้ พอเข้าล็อกเรียบร้อย ก็ ใส่รูน็อตให้ตรงนะครับ ใช้มือหมุนไปก่อนแล้วก็ ตัวทีตามให้แน่นไม่ต้องแน่นมากครับให้ตึงมือพอเดี๋ยวมันจะถอดไม่ออก อาจจะเกลียวขาดได้เกลียวหวานได้ครับไม่ต้องแน่นมาก ก็ใส่ปลั๊ก นะครับปลั๊กให้ตรง ดันเข้าไปนะครับกดเข้าไป โอเคคิดว่าแน่นแล้วนะครับ พอใส่ล็อกเรียบร้อยนะครับอย่าลืมใส่ปลั๊กนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูวิธีการทำงานของมอเตอร์เดนน้ำครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำครับ กดปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปั่นหมาดนะครับ นี่นะครับ ลูกชักแกนเดนน้ำก็จะดึงแบบนี้ครับ ดึงลูกชักที่เป็น ลูกยางครับที่เป็นสปริงดึงเพื่อให้น้ำไหลออกนะครับ ตามท่อ ถ้ามันไม่ดึงนะครับ มอเตอร์เดินน้ำไม่ดึง เราไม่มีที่วัดไฟนะครับ เราไม่มีที่วัดไฟหรือวัดไฟไม่เป็นเนี่ย ก็ให้สังเกตไว้ก่อนว่า อาจจะเสีย แต่บางทีอาจจะเป็นที่จุดอื่น อาจจะเป็นที่สายไฟขาด บางทีอาจจะไม่เสียนะ ถ้าเรามีที่วัดไฟวัดมอเตอร์เดินน้ำ วัดแล้วถ้ามันไม่เสียอาจจะเป็นที่ สายไฟ หรือไม่ก็ตัวที่บอร์ดในการสั่งงานครับ ปุ่มกดนะครับตัวบอร์ดกดนะครับ สั่งงาน แต่ง่ายๆถ้าเราไม่มีหรือวัดไฟไม่เป็นก็ซื้อ จบเลยซื้อมาเปลี่ยน เสร็จแล้วก็ใส่ล็อกกลับปิดเหมือนเดิมเรียบร้อยครับ เดนน้ำตัวนี้ผมซื้อออนไลน์นะครับ ในราคา 200 นิดๆนะครับ ซื้อมาก็ลองเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเกรด A นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เกรด A นะครับ คิดว่าน่า คือเดาน่าจะชัวร์ เพราะว่าถ้าเป็นสายไฟขาดมันอาจจะยากอะถ้าไม่ใช่หนูกัดขาดจริงๆหรือไม่ก็บอร์ดก็ยังดูใหม่นะ ไม่คิดว่าถ้าบอร์ดมันก็แพงอยู่นะ บอร์ดในการสั่งงาน ถ้าสายไฟก็ต้องไล่ดูนะครับว่าตรงไหนมันขาดบ้างอะไรเงี้ย อาจจะยุ่งยากกว่าเปลี่ยนตัวเดนน้ำโดยตรงครับ เปลี่ยนเดนน้ำโดยตรงก็คือถอดน็อตเปลี่ยนได้เลย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับ โอเค เจอกันใหม่ ไปละ สวัสดีครับ